Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีของใหม่มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือ แตนแตนแตน High Grade Lancelot Albion ครับนี่จากเรื่อง Code Geass นั่นเอง ต้องขอออกตัวนะครับ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลยแม้แต่ตอนเดียวนะครับ คือมันมาในช่วงที่ผมเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยยุ่งๆเลยไม่ได้ดูจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ที่สำคัญคือในความรู้สึกผมไม่ค่อยชอบ เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันมีแต่ความรุนแรงน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย ผมดูแต่มารุโกะชินจังใสๆอิคิวซังแบบนี้นะครับ <laughs> หยอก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 ก็ ไม่ได้ดูแต่ก็ได้ผ่านตาหุ่นต่างๆในเรื่องนี้จากเกม Super Robot War นะครับ ยังมีให้เราได้ใช้บ้างนะครับ เจ้าตัวโค้ชกีอาร์สเนี่ยเจ้าตัวโค้ชกีอาร์สว่า เจ้าตัว Lancelot Albion ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น หุ่นร่างอัปเดตตัวท้ายๆนะครับ ผมก็เล่นไม่ถึงหรอกเล่น Lancelot ร่างแรกนั่นแหละร่างอื่นก็ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ที่ซื้อโมตัวนี้มาขอบอกเลยว่ามันสวยมากแก นี่ประกอบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องขอบอกว่ามันสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับธีมของหุ่นน่ะมันคล้ายๆหุ่นอัศวินนะครับนี่ จุดขยับไม่ต้องพูดถึงนะดูข้างกล่องแล้วเนี่ยขยับได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ให้เอฟเฟกต์ปีกแสงมาด้วย มีโล่มาให้ด้วยมีดาบมาให้2เล่ม มีปืนมีพาสมือมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวยิงสลิงผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะนี่ ให้มาด้วยนะครับ ลูกเล่นน่าสนใจทีเดียว อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกล้องดูงานดูพลาสติกข้างในของเจ้า Lancelot Albion ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงไป เปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องเจ้า Lancelot Albion กันเลยอ๋อผมเพิ่งเห็นนะมันเป็น high grade 1:35 นะครับ ในเกม Super Robot เนี่ยหุ่นจากเรื่อง Code Geass เนี่ยจะอยู่ในพวก Real Robot นะครับ นี่มา ถุงแรกนี่ เป็น ช่วงขาที่เห็นนะ เป็นพลาสติกสีขาวนะครับ ตัวพลาสติกทำออกมาได้ดีนะครับ สวยนะ ด้านหลังเป็นในส่วนของสีทองนะครับแต่ออกมาเป็นสีเทียนพรรษานิดนึงนะครับ เหลืองๆนิดนึงนะนี่นะ แต่ก็โอเคครับ พอเวลาเราประกอบเสร็จเป็นตัวแล้วเดี๋ยวมันก็ดูดีขึ้นเองนะครับ แล้วก็ให้ลวดมานี่มีลวดนะครับ ให้มา1เส้นนะหรือ แสดงว่าเดี๋ยวเราคงต้องได้ตัดลวดออกเป็น4เส้นแน่ๆเลยนะเดี๋ยวดูในคู่มืออีกทีหนึ่งนะครับ มา แผงนี้น่าจะเป็นแผงดาบนะครับ สีแดงนะนี่แล้วก็เป็นด้านหลังเป็นแผงจอยข้อต่อต่างๆนะครับนี่ ถุงถัดมา ถุงนี้ก็เป็นจอยข้อต่ออีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แผงสีทองเรียกสีทองได้ไม่ค่อยเต็มปากเลยเว้ยเฮ้ย สีทองก็สีทองนี่ตรงนี้มีส่วนหัวของแลนสล็อตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจอยบอลอยู่ตรงนี้อีกแผงหนึ่งนะครับ มา แผงนี้เป็นแผงสีฟ้า น่าจะเป็นแผงปืนมั้งเพราะปืนเป็นสีฟ้านะครับนี่เป็นแผงเบิ้ลนะครับหน้าหลังเหมือนกันนะ มา ถุงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับนี่สติกเกอร์ที่เขาให้มานี่มีอยู่แค่นี้เอง ก็ ไม่เยอะนะแต่ก็ถี่ ไม่เยอะนะแต่ว่าเป็นสติกเกอร์แบบถี่ๆนะครับเดี๋ยวก็ดูกันว่าเราจะแปะกันเหนื่อยไหมแล้วก็ด้านหลังแผงสติกเกอร์เป็นแผง3สีนะครับมีสีขาว สีเทาแล้วก็โล่ใสอยู่ตรงนี้นะครับนี่สติกเกอร์บังอยู่นะ พาสมือที่เห็นเนี่ยเขาให้มา1คู่2คู่นะครับ2คู่นะมือกลางนิ้วกับมือถืออาวุธนะครับด้านหลังก็เป็นแผงสีขาวน่าจะเป็นเกราะช่วงขานะครับช่วงขานะ นี่ของลานสล็อตนะครับ แล้วก็ถุงสุดท้ายคือเอฟเฟกต์ปีกครับนี่ สวยอยู่นะ ว่าไม่ได้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ปีกนะให้มาทั้งสองข้างนะครับนี่ หมดแล้ว มีแค่นี้เองมีแค่นี้จริงๆนี่อันนี้ก็เป็น artwork หน้าเล่มของเจ้า Lancelot Albion นะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใครอยากได้สีทองที่มันเป็นทองเงาเงาแบบในนี้นะครับคงต้องทำสีเพิ่มเอานะ นี่ไงเขาบอกเฉดสีทองมาให้แล้วเป็นเฉดสีทองสีนี้นะครับ นี่ ดูแล้วเนี่ยจุดขยับอะไม่น่าห่วงนะครับน่าจะขยับได้ดีนะ ปืนมีลูกเล่นนี่กางออกได้นะครับนี่เห็นไหม มีลูกเล่นกางออกได้3รูปแบบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเราคงจะได้รู้กันนะครับว่ามันกางยังไงนะ มานับแผงกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 แผงรวมปีกนะครับสติกเกอร์1แผง PVC ก็คือลวด1เส้นนะครับ ดูคร่าวๆการประกอบก็ ไม่น่ายุ่งยากอะไรครับเหมือนกันดั้มปกติทั่วไปนะ ก็ดูแล้วไม่น่าจะยุ่งยากครับแต่ที่ผมอยากรู้ก็คือ ลวดต้องตัดไหม จริงๆด้วยครับนี่ ลวดต้องตัดนะครับ นี่เขาบอกไว้เลยว่ากี่เซนนะนี่ ในคู่มือเขาบอกอยู่นะครับนี่นะ นี่หน้านี้นะครับว่า ลวดต้องตัดนะวัดความยาวตามนี้เลยตัดความยาวตามนี้เลยนะครับนี่เขาให้ไม้บรรทัดมาด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ สรุปลวดต้องตัดเองนะครับ ก็โดยรวมก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะสำหรับ Lancelot ตัวนี้นะครับต้องขอบอกว่าเจ้า Lancelot Albion ตัวนี้เป็นหุ่นจากเรื่อง Code Geass ตัวแรกที่ผมประกอบนะครับ ผม ไม่เคยประกอบงานซีรีส์นี้เลยไม่เคยเล่นงานซีรีส์นี้เลยบอกตามตรงเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าหลงรูปนะครับน้องสวยน้องเท่นะครับ เราไม่พูดกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงหน้านี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Lancelot Albion ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบเจ้า Lancelot Albion เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าเจ้าตัวนี้ต่อไม่ยากเลยครับแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ที่เสียเวลาสำหรับผมก็คือการแปะสติกเกอร์นะครับเนื่องจากสติกเกอร์เขาให้มาเป็นชิ้นเล็กๆนะแปะค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่านิ้วผมเบียดนะฮะโดยรวมจัดว่าดีครับต่อดิบแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆขึ้นตู้ได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องสีทองส่วนตัวรับได้นะครับอย่างที่บอกไปเวลาเราเห็นมันอยู่ในแผงเนี่ยมันก็สีค่อนข้างที่จะยีก็อย่างที่บอกไปนะครับแต่พอประกอบแล้ว ใช้ได้มันสวยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เป็นทองท้องทองก็ต้องไปทำสีเพิ่มนะครับแต่การทำสีเพิ่มของ Lancelot ตัวนี้น่าจะทำง่ายนะเพราะว่าเขาแยกในส่วนสีทองออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้อย่างดีเลยนะครับใครที่จะเอาไปทำสีทองน่าจะง่ายต่อการเอาไปทำสีทองนะครับมา Lancelot ตัวนี้สูงเท่าไหร่หรือสูงจากเท้าถึงเข่านี้ 17 เซนนะครับประมาณ 17 เซนนะ น้องจะยืนโดยที่ไม่เอาลูกล้อลงเนี่ยไม่ได้นะครับมันหนักตูดนะครับมันหนักตรงช่วงท้ายนี่นะ ดังนั้นถ้าเวลายืนเนี่ยคงต้องเอาลูกล้อลงนะครับเพื่อช่วยในการค้ำยันตัวหุ่นนะครับมานี่ให้ดูใกล้ๆนี่หน้าตาน้องนะ โอเคนะครับผมว่าสวย เท่เลยล่ะครับเท่เลยเท่เลย นี่จุดขยับครับขยับได้ดีนะครับช่วงแขนขยับได้ ขนาดนี้เลยนี่ ขาล่ะ ขาก็ขยับ ได้ขนาดนี้นะครับนี่ ชิดขนาดนี้เลยนะครับจุดขยับไม่ต้องห่วงครับ จุดขยับดีเยี่ยมเลยนะครับโพสท่าได้สนุกแน่ครับสำหรับลานสล็อตตัวนี้นะครับ มาเขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะมีฝักดาบนะครับนี่ให้มานะ แล้วก็มีดาบหลอกๆผมเรียกดาบหลอกๆอยู่ข้างหลังเนี้ย2อันนะครับนี่ อาวุธอย่างอื่นก็จะมีดาบครับแบบดึงออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้มา2เล่ม อย่างต่อมา เป็นสลิงครับนี่เป็นครีมสลิงผมไม่รู้เรียกว่าอะไรดีอ่ะครีมสลิงละกันนะนี่ ให้มาทั้งหมด4เส้นนะครับ จะยิงจากตรงแขนได้2เส้นแล้วก็จะยิงจากต้นขาได้อีก2เส้นนะครับนี่ ต้นแขนยิงจากตรงไหนนี่ต้นแขนยิงจากตรงนี้นะครับนี่ ถอดมันสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับแล้วก็เอาตัวนี่ตรงนี้นะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้จุ๊บตรงแขนนะก็จุ๊บใส่เข้าไป แบบนี้นะครับในส่วนของต้นขาก็เนี่ยครับถอดตรงนี้ออกแล้วก็เอานี่ในส่วนที่เป็นของต้นขานะครับมันก็จะเป็นจุ๊บอย่างนี้นะก็เอามาจุ๊บเข้าไป แบบนี้นะครับ อย่างต่อมาก็เป็นโล่ใสครับตัวโล่ผมชอบนะสีสวยดีนะครับนี่ เอามาติดตรงไหนเอามาติดตรงนี้นะครับดึงชิ้นส่วนนี้ออกนะครับแล้วก็เอาโล่จุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ชิ้นส่วนตรงนี้นะมันสามารถดึงได้นะครับอย่าติดกาวนะครับ2จุดนี้อย่าเผลอไปติดกาวนะครับ อย่างต่อมาคือที่แบกปืนนี่เขาให้มา2แบบนะครับอันนี้เอาไว้แบกอันเดียวแล้วก็อันนี้เอาไว้แบก2อันเอาเวลาแบกยังไงก็เอาปืนเสียบเข้าไปแบบนี้ครับอ๋อผิดด้าน เอาปืนเสียบเข้าไป แบบนี้ครับจบครับนี่ แล้วถ้าสองอันก็เอาปืนเสียบเข้าไป2อันแค่นี้ครับซ้ายขวาแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วเอาไปติดตรงไหนนี่ ด้านหลังของตัว Lancelot นะครับนี่เขาจะมีที่เปิด2อันนะที่เปิดอันล่างนี่อันนี้มันจะเปิดได้นะครับด้านล่างนะอันนี้เอาไว้เสียบกับที่เก็บปืนนะครับก็เสียบเข้าไปเลย ตึ้งแบบนี้ปืนก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เอาออกก่อนอึบ อึบ แล้วอันบนล่ะคืออะไรอันบนนี้เอาไว้เป็นตัวจุ๊บฐานนะครับ อึบนี่ตรงนี้เป็นเอาเป็นตัวที่จะเอาไว้เล่นกับฐานนะครับนี่เอามาจุ๊บตรงนี้นะ Lancelot ก็สามารถเล่นกับฐานได้แล้วนะครับ นี่ มา อย่างต่อมาโอ้ผมปิดไม่ได้โอเคได้ละอย่างต่อมาก็คือมือครับนี่ ให้มือมา สองข้างไม่เหมือนกันนะมือข้างหนึ่งเป็นกลางนิ้วแบบนี้นะครับ แล้วก็มือข้างหนึ่งเหมือนเนี่ยทำท่าชู3นิ้ว แบบนี้นะครับนี่สองข้างให้มาไม่เหมือนกันนะ นี่ สุดท้ายนั่นก็คือปีกครับนี่ ให้ปีกมาทั้งสองข้างเลยเราจะติดยังไงก็คือเอาตัวนี้ออกนะครับนี่สามเหลี่ยมอันนี้ออกดึงออกมา ตึ้งแล้วก็เอาปีกใส่แทนเข้าไป แบบนี้ Lancelot ของเราก็จะมีปีกบินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Lancelot Albion ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้าตัวนี้ถ่ายรูปแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Lancelot Albion ตัวนี้จะโพสท่าอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน High Grade 1/35 Lancelot Albion ตัวนี้สำหรับผมเหรอปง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 ให้เลยนะครับ ต่อดิแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆ ขึ้นตู้ได้เลยนะครับ บอกว่าสวยจริงอะไรจริงนะ ส่วนใครที่จะเอาไปทำสีทองเพิ่มเนี่ย ผมก็ดูแล้วนะ มันทำสีทองง่ายด้วยแหละ ด้วยความที่เขาแยกชิ้นส่วนที่เป็นสีทองออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทำออกมาให้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำสีด้วยเลยนะตัวนี้จัดว่าดีนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับ Lancelot ตัวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และก็ผมต้องขอออกตัวอีกทีนะว่าผมไม่เคยดูโค้ดอิกัสนะครับโคตรเกียนเนี่ยอันนี้ไม่เคยดูนะครับ ต้องขออภัยมาณตรงนี้นะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากการฝากกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ที่สำคัญฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ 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 แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ <laughs> อายวะ <laughs> อ่ะก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน หรือจะพาไปเที่ยวไหน หรือจะพาไปกินอะไร หรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรรอติดตามชมกันนะครับ วันนี้ไปแล้วจันแน่บ๊ายบาย